أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานและทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ท่านพี่น้องครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ที่ผ่านมาคือเนี่ยเราอัดรายการแล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกับท่านอาจารย์อามีรอนาได้ไปบรรยายไม่ใช่วันเสาร์แต่วันศุกร์อืมวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ไปบรรยายที่จังหวัดสตูลนะครับการอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องชาวสตูลเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างมากนะครับก็ได้ข้อมูลมาว่าพี่น้องดูรายการเราหลายต่อหลายคนพี่น้องที่ยึดมั่นในแนวทางอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยรายการเราก็เป็นรายการหนึ่งที่พี่น้องนั้นให้ความสนใจนะครับตามตามที่พี่น้องได้บอกเรานะเราก็พูดตามที่พี่น้องได้บอกเพราะเราก็ไม่ได้ลงพื้นที่สำรวจอะไรก็อาศัยว่าพี่น้องหลายคนนะที่พูดกับเราแล้วก็พูดพูดว่าอาจจะพูดทำนองว่าอาจารย์รายการอาจารย์นี่ก็เนี่ยแหละคนก็ดูกันเยอะอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรลงรายละเอียดมากก็สรุปก็คือเป็นรายการที่พี่น้องชาวสตูลให้ความสนใจมากพอสมควรการทำดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์นะเราไม่มีความสามารถอะไรที่จะมาทำให้รายการนี้เป็นที่สนใจอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นเทคนิคเราก็พยายามจะหาเทคนิคหาวิธีการพูดแต่สุดท้ายมันไม่ใช่อยู่ที่ลีลงลีลามันอยู่ที่เนื้อหาเราบอกแล้วอย่าไปดูอะไรที่มันไม่เกี่ยวเนี่ยเราเน้นกับพี่น้องประจำเลยว่าไอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเนี่ยทิ้งทิ้งไปเลยเถอะนะเราดูรายการศาสนาเนี่ยประเด็นหลักมันอยู่ที่เนื้อหาประเด็นหลักมันอยู่ที่เนื้อหาไม่ใช่อยู่ที่เสื้อผ้าไม่อยู่ไม่ใช่อยู่ที่ฉากด้านหลังไม่อยู่ที่ไฟไม่ได้อยู่ที่ ใส่หมวกใส่โต๊ะใส่สูทใส่เนคไทหรืออะไรมันอะไรที่ไม่เกี่ยวไม่ต้องตัดตัดมันไปเถอะนะมันเป็นของเสริมให้มันดูดีนะแต่ไอของเสริมให้มันดูดีเราอย่าไปทำให้มันเป็นของหลัก ถ้าทำถ้าทำให้มันเป็นของหลักเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวอีกคนนึงเขาก็มีหลักของเขาบ้างแหละ ทีนี้เนื้อหาถูกกลบไปเลยไม่ต้องสนใจกันละเนื้อหาทั้งทั้งที่ ฟังรายการดูรายการศาสนาเนี่ยเรียนรู้ศาสนาเนี่ย จะเรียนผ่านการอ่านหนังสือผ่านการดูทีวีผ่านการฟังวิทยุ นะ ประเด็นหลักคือเนื้อหา ประเด็นหลักคือเนื้อหา เมื่อดูว่าคนพูดเป็นใครโอเคระดับหนึ่งระดับหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องไปดูเนื้อหาต่อให้คนพูดเนี่ยนะ ถ้าอัลเลาะห์ไม่ได้รับรองอย่างเนี่ยอย่างที่มีอยู่ทั้งหมดในบนโลกเนี่ย นะครับ ก็อัลเลาะห์ไม่ได้รับรองนบีไม่ได้รับรองเป็นรายชื่อสักคนหนึ่งว่าคนนี้เนี่ยนะสอนศาสนาไม่มีหลงแล้วเชื่อได้เลย ไม่มี คนที่อยู่ในแนวทางอะลิสุนนะห์สุดท้าย ก็สามารถหลงได้ ถ้า ฝืนต่อสิ่งที่เราเรียกว่าอุซูลอุซูลคือสิ่งที่เห็นต่างไม่ได้แต่สุดท้ายเขาไปเห็นต่าง ก็หลงได้ถ้าจงใจ นะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือถ้าเห็นต่างแล้วเนี่ย แล้วก็มีหลักฐานว่าดื้อดึงแล้วมีคนไปเตือนแล้วแต่ไม่ยอมกลับเนี่ย คนคนนั้นก็สามารถที่จะหลงออกจากแนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ได้พี่น้องต้องต้องเข้าใจนะเรานี่เป็นมุสลิมอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะ ต้องเป็นมุสลิมที่อยู่ในแนวทาง ของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ด้วยพี่น้องท่องจำไว้เลยเป็นมุสลิมอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ จะต้องเป็นมุสลิมที่อยู่ในแนวทาง ของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ด้วย นะครับ แนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็คือแนวทางของบรรดานบี แนวทางของนบีและบรรดาซอฮาบะห์และก็ชาวสลัฟหลังซอฮาบะห์ที่เกาะกลุ่มกันมา โดยมีสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครยังยึดมั่นในแนวทางอะห์ลิสซุนนะห์หรือใครจะออกจากแนวทางอะห์ลิสซุนนะห์ก็คือมีตัวชี้วัด ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าอุซูลอุซูลก็คือสิ่งที่จะเป็นตัวชี้ขาดว่าชาวซุนนะห์เนี่ย ก็ไม่ฝ่าฝืนอุซูลข้อหนึ่งข้อใดก็ยังเป็นชาวซุนนะห์อยู่เหมือนเราบอกว่าใครที่เป็นมุสลิมก็คือคนนั้นจะต้องไม่ทำสิ่งที่ตกมุรตัด ถ้าทำสิ่งที่ตกมุรตัดสักข้อเดียวเนี่ยโดยตั้งใจเนี่ยเขาก็สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม เนี่ยตัวชี้วัดความเป็นมุสลิมเหมือนกันตัวชี้วัดความเป็นซุนนะห์ ก็คืออุซูล นะก็คือสิ่งที่ถ้า ใครไปทำแล้วก็เสียความเป็นชาวซุนนะห์ เหมือนกับเราบอกว่าใครสิ่งที่ สิ่งที่จะยืนยันว่าคนคนหนึ่งเป็นมุสลิมก็คือเขาไม่ทำสิ่งที่ทำให้เสีย ความเป็นมุสลิมคือตกมุรตัดก็เหมือนกัน คนคนหนึ่งจะอ้างตัวเองเป็นชาวซุนนะห์ ก็หมายความว่าเขาจะต้องไม่ทำสิ่งที่ฝืน อุซูล เพราะอุซูลจะเป็นตัวชี้วัดความเป็นซุนนะห์หรือออกจากซุนนะห์ ถ้าฝืนอุซูลแม้แต่ข้อเดียวก็ออกจากการเป็นชาวซุนนะห์ถ้าฝืนสิ่งที่ทำให้ตกมุรตัดคือไปทำสิ่งที่ทำให้ตกมุรตัดแม้แต่ข้อเดียวก็ออกจากการเป็นมุสลิมถ้าจงใจทำ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเรียนรู้กันว่าสิ่งที่เป็นอุซูลเนี่ย ถ้าใครไปฝ่าฝืนแล้วก็อาจจะเข้าด่านหนึ่งก็คือตกมุรตัดหรืออาจจะเข้าด่านสองก็คือสิ้นสภาพจากการเป็นชาวอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพื่อเราจะได้ระวังตัวเรา ระวังตัวเรานี่แหละเป็นการระวังตัวเองให้พ้นจากไฟนรกอย่างเป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดแล้ว นะครับระวังตัวเองและครอบครัวให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยเราได้ยินโต๊ะครูอ่านกันอ่านกันเยอะมากกุรอาน อายะที่ว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงระวังตัวเจ้าและครอบครัวให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยเราได้ยินโต๊ะครูอ่านกันมาเยอะแยะแต่ เราต้องทำ สิ่งนี้ให้เป็นรูปธรรม ด้วยกับการที่เราจะต้องมาทำให้ตัวเองนั้น พ้นจากบาปด่านหนึ่งบาปที่ตกมุรตัดบาปด่านสองบาปที่ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นซุนนะห์เพราะถ้าใครสิ้นสภาพจากการเป็นชาวซุนนะห์ก็หมายความว่าเขาไปอยู่หนึ่งในเจ็ดสิบสองกลุ่มซึ่งอันตรายเสี่ยงต่อไฟนรก และบาปด่านสามก็เป็นบาปใหญ่ หรือบาปเล็ก ที่ไม่เกี่ยวกับด่านหนึ่งด่านสองนะครับเนี่ยชีวิตเรามันก็อยู่แค่นี้แหละพี่น้องบนดุนยาระวังตัวเองอย่าไปทำบาปด่านหนึ่งระวังตัวเองอย่าไปทำบาปด่านสอง ระวังตัวเองอย่าไปทำบาปใหญ่ แต่คำถามคือแล้วเราจะรู้ไหมล่ะมันอะไรบาปด่านหนึ่งด่านสองด่านสามถ้าไม่เรียนรู้เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียนรู้กัน นะรู้แล้ว ใครจะฝืนไม่ฝืนอยู่ที่ตัวเราแหละนะจะทำได้ไม่ได้เอ้าเดี๋ยววันนี้เรามาต่อจากตอนที่ผ่านมาท่านอาจารย์อามินลอนาเราถึงตอนไหนกันแล้วถึงเรื่องราวไหนกันแล้วอาจารย์เชิญครับผม
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอาจารย์ชะรีฟ
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของอุซูลข้อหนึ่ง
อืม ครับอาจารย์
อุซูลข้อนั้นก็คือเรื่องราวของพระนามและคุณลักษณะ
อืม
ของอัลลอฮ์
ครับ
ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอัลลอฮ์นั้น
อืม
นอกจากเราจะต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นพระเจ้า
อืม
ที่สร้างสิ่งต่างๆแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ที่ถูกสักการะ
อืม
เพียงองค์เดียว
ครับ
นะครับและต้องให้การกระทำของเราในทางรูปธรรมเนี่ยการสักการะของเราที่ที่เป็นในรูปธรรมเนี่ย
อืม
สักการะอัลลอฮ์องค์เดียวจริงๆและส่วนที่สามก็คือเราจะต้องเชื่ออาจารย์ชริฟว่า
อืม
อัลลอฮ์ทรงมีคุณลักษณะที่สูงส่งปราศจากข้อตำหนิปราศจากข้อติเตียนปราศจากความคล้ายคลึง
อืมอืม
กับสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้น
ครับ
โดยที่เราจะรู้ว่าพระองค์มีลักษณะอย่างไรนั้น ต้องให้พระองค์บอกต้องให้รอซูลบอก
อืม
และ ห้าม เขาเรียกเฉยไฉ
อืม
ไม่จริงจังไม่เอาคือเขาเรียกห้ามเฉยเฉยห้ามไม่จริงจังห้ามห้ามมองข้ามเลยห้ามห้ามห้ามมองข้ามเรื่องเหล่านี้โดยเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
อืม
เรื่องการเชื่อมั่น ในพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเป็น หนึ่ง ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อการศรัทธาต่อพระองค์
อืม
อัลกุรอานซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ถูกเรียกว่าเป็น
ครับ
แม่ของคัมภีร์กุรอานเหมือนกัน
อืม
นะครับ อัลลอฮ์ขึ้นมาเนี่ยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อืม
นะครับ
ครับ
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ถูกสักการะองค์เดียวนะครับผู้ทรงกรุณาปราณีเป็นเรื่องคุณลักษณะแล้ว
อืมอืม
ถ้าหากไม่สำคัญเราก็จะเอาลักษณะของพระองค์มากล่าวซ้ำไปซ้ำมาทำไม
อืมเต็มไปหมดเลยนะ
เต็มไปหมดนะครับ ถ้าไม่สำคัญเราจะจั่วหัวขึ้นทำไม นะครับช่วยตอบมาด้วย
อืมอืม
ด้วยเหตุนี้เองนักวิชาการชาวสลัฟนักวิชาการผู้ที่ยึดมั่นในแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จึงถือว่าเรื่องพระนามและคุณลักษณะขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเรียน
อืม
ไม่อนุญาตให้มีการเฉไฉโดยเด็ดขาด
อืม
นะครับ ทีนี้ เรามาดูหลักพื้นฐานก่อนอาจารย์ชริฟเรามาดูหลักพื้นฐานก่อน
อืมอืม ครับ
คือ เรื่องราวเกี่ยวกับ พระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์เนี่ย มันมีคน
อืมอืม
ที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ออกเป็นสามกลุ่ม
ครับ
นะครับกลุ่มที่หนึ่งถูกเรียกว่ามุอัตติละห์
อืม
มุอัตติละห์ก็คือสำนักที่ เฉไฉบิดเบือนพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์
อืม
อัลลอฮ์ว่างี้มันว่าอย่างอื่นมันแก้เกี่ยวมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อัลลอฮ์บอกว่าไงอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ทรงมีพระหัตถ์ก็บอกว่าไม่มี
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์มีใบหน้าก็บอกว่าไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มี นะครับแล้วก็มันก็ตีความ ไปเรื่อยเปื่อย
อืม
นะครับตีความไปเรื่อยเปื่อย โดยไม่มี เอ่ออะไรบ่งชี้หรือว่าจะต้องตีความอย่างนั้น
ครับ
นะครับนักวิชาการเนี่ยได้ใช้ตรรกะว่า
อืม
การตีความของพวกมุอัตติละห์เนี่ย ที่ตีความพระนามของอัลลอฮ์ของอัลลอฮ์อย่างเงี้ยเช่น อัลลอฮ์กล่าวไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่ายาบุลลอฮ์ฟาวกอไอดีฮิม
อืมอืม
พระหัตถ์ของอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่เหนือมือของบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
ตรงไหนที่มันบอกมันเป็นอำนาจว่า ประโยคมัน
พระหัตถ์อัลลอฮ์ใช่ไหม
ตรง ตรงไหน
อืม
ที่บอกว่าจะจะจะหมายถึงนั้นจะหมายถึงนั้นนี่ จะหมายถึงนั้นนู่น
เขาก็ เขาก็ไปเอาความหมายหนึ่งของคำว่า
อืม
ยาดุล
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ที่แปลว่าอำนาจใช่ไหม
และความหมายมันมีเป็นสิบเรื่องอะไรไปเอาอำนาจเนี่ย
เออถ้าเราเขาก็พยายามพยายามจะบอกว่าที่เลือกอำนาจก็เพราะว่า มันเหมาะสมกับอัลลอฮ์มากสุดนี่เขาจะอ้างอย่างนี้มือเนี่ยเดี๋ยวไปเหมือนมนุษย์ เนี่ยมันวนอยู่งี้แหละอาจารย์
และอำนาจไม่เหมือนมั้ง
มันเป็นนามธรรมมันมองไม่เห็นอำนาจมันนามธรรม
ตกลงสิ่งที่จะเหมือนต้องรูปธรรมเท่านั้นใช่ไหม
นี่
ถ้านามธรรมเนี่ย
ผมว่าสาวๆว่าเขาจะอ้างแบบนั้นแหละถ้ารูปธรรมเนี่ยจะเหมือน
แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอเดี๋ยวสิ่งที่จะเหมือนเนี่ยนะ
อืม
ต้อง คือในโลกเนี่ยที่มันเหมือนกันได้จริงๆเฉพาะรูปธรรมใช่ไหมถ้านามธรรมเนี่ยไม่เหมือนใช่ไหม
มันมองไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะนามธรรมอาจารย์
เอาแล้วถ้าอย่างนั้นซิฟัตอัลลอฮ์โกรธไปตีความทำหอกเลยนะนี่
เขาเขาเขาตีความช่วยใช่ไหมอาจารย์
เวลาพูดเนี่ยเห็นไหมอืมเขาก็ตีความ
อาจารย์โกรธเนี่ยเป็นนามธรรมนะ
นะเขาว่าแรงๆเนี่ยเขาก็ตีความ
ไม่อาจารย์โกรธโกรธนามธรรมนะ
ใช่ก็ตีความ
ถามว่าตีทำไมถ้าเป็นนามธรรมอ่ะ
ใช่ตีทำไมใช่
เอออาจารย์แล้วก็จะแล้วก็จะ
ซิฟัตความประสงค์ของอัลลอฮ์เนี่ยตีความทำไม
เฮ้ยแล้วตกลงไอ้พวกที่มันจะเอาอะไรกันแน่เนี่ยอาจารย์
ก็ไม่รู้ถามมันเนี่ยมึงจะเอาอะไรเนี่ยเอาว่ากันเนี่ยอืม
เออตกลงจะรูปธรรมอ่ะทีนี้นามธรรมก็ตีความ
อ่ะซิฟัตการลงของอัลลอฮ์
ลงนี่มันนามธรรมแล้วรูปธรรมล่ะ
ก็เนี่ยถามมันเนี่ยมันลง
ลงมันนามธรรม
นามธรรม
การลงอ่ะกอารออ่ะการอ่ะถ้าการเนี่ยการนามเนี่ยมันเป็นรูปธรรมไอ้เป็นนามธรรม
ใช่ อืม แล้วตีความทำไมอะซิฟัตลงอะ
เวลามันบอกเวลาเราบอกตีความธรรมมันก็จะบอกลงเหมือนมนุษย์ เหมือนสิ่งถูกสร้างลง
ก็มันทำให้เหมือนดิมึงจะทำให้เหมือนเหมือนหมดอัลลอฮ์ได้ยินเหมือนไหม
อย่างนี้ไม่ต้องเอาสักสิฟัตหนึ่งเหมือนมนุษย์ทั้งหมดอ่ะ
นั่นนะนะ ก็ญะฮ์มียะห์ซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ไม่เอาซิฟัตเลย
จริงป่ะ
มันมาตรฐานเดียวเลย
เออไอ้ไอ้นี่
มันบอกว่าถ้าถ้าถ้าใช้กฎว่าไม่เหมือนอัลลอฮ์
มันไม่เหมือนทั้งหมด
ไม่เหมือนทั้งหมดอิบนุตัยมียะห์ก็เลยเขียนในหนังสือดารุตะอารุดเนี่ย
ไอ้ ถ้าเหมือนเหมือนทั้งหมด
ถ้าเหมือนเหมือนทั้งหมดฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่มีอะไรเลย
อ่า
ไม่มีคุณลักษณะอะไรเลยยะมียะห์ว่างี้ฉะนั้นอิบนุตัยมียะห์จึงบอกว่าพวกยะมียะห์จึงเป็นพวกที่เลอะเทอะที่สุดก็คือพวกนี้บอกว่าอัลลอฮ์ไม่มีชีวิตแต่ไม่ตาย
ไอ้ยักษ์ ยักษ์ยักษ์ อัลลอฮ์ไม่มีชีวิตแต่ไม่อะไรของมึงไม่มีชีวิตแต่ไม่ตาย
ใช่เนี่ย ก็ถ้ามีชีวิตอัลลอฮ์มีลักษณะอีกเดี๋ยวเหมือนมักโลกอีกแต่ถ้าบอกว่าไม่มีชีวิตแต่ตายอีกก็เลยดัก
เหมือนมนุษย์
กลายเป็นอัลลอฮ์ไม่มีชีวิตแล้วไม่ตาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝากอาชัยร้องหน่อยนะนี่ตกลงจะเอาอะไรกันแน่นะพวกท่านเนี่ยจะรูปธรรม
นะ ใช่ท่าน
หรือกับนามธรรมท่านก็ตีความอีกนั่นแหละตกลงอัลลอฮ์เห็นท่านยอมรับตีความมันไม่เห็น
คือ ใช่ ใช่
จบไปเลย
จบ เนี่ย
จะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
จะเอาอะไรกันเนี่ย
เออนามธรรมก็ไม่
คือพวกญะมียะห์นี่เขาบอกว่าถ้าอัลลอฮ์จะต้องไม่เหมือนมักโลกเนี่ยต้องไม่เหมือนโดยมุตลักเลยคือโดยสิ้นเชิง
อืม
ฉะนั้นอะไรที่มีในตัวมนุษย์ไม่ต้องให้มีเลยนะที่อัลลอฮ์
ตายมนุษย์มีชีวิตใช่ไหม
ใช่อัลลอฮ์ไม่มีชีวิตอัลลอฮ์ไม่มีความคิดไม่ไม่
โอ้ อะไรอ่ะเป็นเราโหเละเทะมาเลย
ว่าละเอียดสรุปแล้วไม่ไม่มีอะไรเลยอัลลอฮ์หายหมดเกลี้ยงเลย
อัลลอ ฮฺอักบัรนี่มันไอ้มันพวกอันนี้มันมันเขาเรียกมันเสมอต้นเสมอปลาย
เนี่ย อันนี้คือลูกพี่ใหญ่
อืม
ของสำนัก มุอัตติละห์เลยลูกพี่ใหญ่คือญะฮ์มียะห์
ลูกพี่ใหญ่ของอาชัยรอ
คือลูกพี่พี่คนโตเลยนะ
อ่า
แล้วตอนหลังเนี่ยก็มีคนคนกลางมารอมาย่อยลงต่อ
อืม คือ
ก็คือมุอ์ตะซิละห์
อ๋อ
มุอ์ตะซิละห์ก็รู้สึกอุยะฮ์มียะห์มัน
ทอน
hardcore เกินเว้ย
ทอนมาหน่อยนึง
ถอนถอนมาหน่อยบางอันก็เอาบางอันก็ไม่เอา
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะและสุดท้ายอาชัยรอมาหลังสุดบอกโอ้มันโหดไปเอาเอาลดลด
อ่าเอาเอาลดลดลดจากลดจากมุตซิละมา
ลด ลดใช่ลดมาลดมาเฉพาะมีปัญหากับซิฟัตที่เป็นซิฟัตรูปธรรม
ทีนี้คำถามก็
ฉะนั้นอัลลอฮ์ได้ยินเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรอืมใช่แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่
ไม่เป็นไร คำถามก็ล้อโกรธ โกรธเนี่ยที่บอก
อาชัยรอบางกลุ่มบอกว่าการการได้ยินอาการเห็นของอัลลอฮ์เนี่ยหมายถึงการรู้อีก
อ๋อไปตีความการเห็นเป็นความรู้
ตีความ ตีความอีกเอาซิฟัตทั้งเจ็ดเป็นอุซูล แล้วก็เอาซิฟัตที่เหลือลากเข้าซิฟัตทั้งเจ็ด
อ๋อเดี๋ยวสิฟัตเจ็ดอะไรยังไงอาจารย์
เช่น การรู้เป็นหนึ่งในซิฟัตทั้งเจ็ด ฉะนั้นซิฟัตเห็นเนี่ยต้องไปตีความให้เข้าซิฟัต
อ๋อ
รู้
อื
ซึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเนี่ย
ม อืม
ลากกลายเป็นรู้กับเห็นเหมือนกันอีก
คือเขาเขาเขาจะมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิฟัตหลักๆสิต่อไปนี้สิฟัตอัลลอฮ์อะไรเนี่ยนะถ้าจะเข้าเนี่ย
อันเดียวกันนี่ ใช่ ใช่ วนกันอยู่เจ็ดอย่าง
ยัดใจหนึ่งในเจ็ดเนี่ย
ใช่
อ๋อนี่นี่เลอะเทอะเลย
อืม ใช่เลอะเทอะเลย กลายเป็นว่าทุกซิฟัตเหมือนหมด
อ๋อ อืม
อืม
ตกลงนี่จะนามธรรมหรือจะรูปธรรมหรือไม่ใช่ทั้งคู่
อืม
แล้วจะตีความทำไม
ใช่
เออ
ไม่รู้อะไรของเนี่ยสุดท้ายขัดแย้งกันเองมั่วหมดไม่รู้อะไร
อืมแล้วเขา
นี่ไง
นี่พูดเป็นเป็นกลางแล้วเขาตอบได้ไหมเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นจะตอบเลยเป็นเรื่องเป็นราวเนอะจะตอบเฉไปเฉมา
ใน YouTube นี่เราก็เราก็โต้อยู่นะแล้วไม่เห็นตอบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
นี่ไง ใช่นี่ไง
ไหนว่าจะตอบเราไม่เห็นตอบเลย
อืมนี่
อาชัยรอฟังด้วยหรือเปล่าเนี่ยตอบตอบเลยนะ
เนี่ย ทีนี้เชคอัลบานีกำลังจะบอกการตีความของพวกมุอัตติละห์ที่มีต่อตัวบทหลักฐานของศาสนาเป็นการตีความแบบ
อืม
ไม่มีอะไรบ่งชี้เช่น เชคอัลบานียกตัวอย่างว่าเช่น สมมุติมีประโยคประโยคนึงที่เราพูดกัน
อืม
บอกว่า ชายคนนี้กำลังเดินมา
อืม
ถามว่ามันกินกับปัญญาไหมที่ว่าเราไปยัดว่าชายคนนี้คือ อับดุลลอฮ์ เดินมาในที่นี้คือเดินซื้อของเดินซื้อข้าวเดินนู่นนี่นั่น
แบบไปไปใส่ไปใส่
นึกออกปะ คือไปใส่คำอธิบายโดยที่ตัวคำพูดตัวประโยคที่ว่าชายคนนี้กำลังเดินมาเนี่ย
ให้เขาเออ ไม่มีอะไรบ่งบอก
ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่า ว่ามันคืออับดุลลอฮ์
อืมแล้วจะต้องเดินนู่นเดินนี่
แล้วก็ต้องเดินนู่นเดินนี่เดินขาเป๋ขาเพลกเดินวิ่ง
อืม
บอกว่าลุกโอ้ยไม่ได้เดินวิ่ง นะ
อืม
หรือไม่เอาคลานอธิบายอีกแบบอีก
อืมอืมอืม
แล้วก็บอกว่านั่นแหละ การการเดินก็เป็นประเภทหนึ่งของการออกกำลังกาย ลากมั่วซั่วอับดุลลอฮ์ก็อับดุลลอฮ์ก็เป็นนามหนึ่งของคนเนี่ยลากมั่วเนี่ยใช่ไหมนี่วันนี้
ลากไปต่อยอดไป อืม
ทำอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเทียบเท่ากับการทำต่อ การตีความลักษณะของเราแบบเนี้ย คือจะจับยัดอะไรยัดหมด
อืมอืม
เช่น อัลลอฮ์บอกว่าบิยาดัยยะอัลลอฮ์ทรงสร้างอาดัมมาจากพระหัตถ์ทั้งสอง
อืม
ก็จะหาอะไรมายัดอาหารได้หมดแหละเนี่ยมาไตมั่งละกุดรอไตมั่งมั่วไปหมด
อ๋อจะตีความพระหัตถ์ทั้งสองให้เป็นอะไรกันแล้วแต่เอาเหอะ
พระหัตถ์ทั้งสองให้เป็น เนี่ยมาทั้งสองอำนาจทั้งสอง
ตีได้หมดอะ
ความเมตตาทั้งสองยัดยัดลงหมดแล้วสุดท้ายก็ตีไม่ตรงกันแต่ละกลุ่ม
อ๋อคือเพื่อจะเลี่ยงคำว่าอย่าสองมือ
บาง สองมือ
อืมเพื่อจะเลี่ยงคำว่าสองมือ
เนี่ยฉะนั้นอันนี้คือลักษณะความลักษณะของความเลยเถิด
อืม
ความผิดเพี้ยนของกลุ่มที่ถูกเรียกว่ามุอัตติละห์ซึ่งเป็นกลุ่มที่บิดเบือนพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์เป็นกลุ่มที่ปฏิเสธ ในกลุ่มนี้ก็จะมี ยะฮ์มียะห์ลูกพี่ใหญ่
อืม
คือกลุ่มกลุ่มนี้ที่ลูกพี่ที่สุดเลยก็คือยิว
อยู่
ยิวคนหนึ่ง ที่เคยทำไสยศาสตร์กับนบี
อ่ะอาจารย์ยิวยิวเชื่อว่าเรามีมือไม่ใช่เหรอ
ยิวเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อไอตัวนี้อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยยิวยิวตัวร้ายไงตัวเนี้ย
อ๋อ
ยิวที่ตัวเนี้ยทำไสยศาสตร์ใส่นบีไอ้ตัวนี้แหละที่อิบนุตัยมียะห์ว่ามันเป็นตัวแรกเริ่มที่ว่าอัลลอฮ์ไม่อยู่บนบัลลังก์
อืม อืมหือ
นะครับและไอ้ตัวเนี้ยก็ก็ถ่ายทอดความเชื่อนี้ไปยังยะบินดิรฮัม
โอ้โห
ซึ่งยะบินดิรฮัมเป็นอาจารย์ของยะบินซอฟวานเป็นหัวหน้าลัทธิยะมียะห์
ตกลงนี่ไอความเพี้ยนมาจากยิว
มาจากยิวยิวยิวกลุ่มที่เพี้ยนที่สุดในยิวทั้งหลาย
อือหือ
นะครับทีนี้ ยะมียะห์ลูกพี่ใหญ่กลุ่มที่สองที่ที่รับเชื้อจากยะมียะห์ก็คือมุอ์ตะซิละห์
อืม
นะครับ และกลุ่มที่สามก็คือใครต่อ
เอาใช่หรอ
อาชัยรอห์
อืม
ก็จะมีชีอะห์ด้วยจะมีพวกอะห์ลุลอิลฮาดมุลฮิดูนมุฟาวิดะห์เต็มไปหมดอาชัยรอห์คณะเก่ากันหนึ่งในศิษย์ของสำนักนี้
อื
นะครับ
ม
อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
คืออาจารย์อาชัยรอเนี่ยถ้าเขาโต้กับเราเชิงอย่างที่เราถามจะรูปธรรมจะนามธรรมเนี่ยเขาดูเหมือนไปไม่ได้นะ
อืม ใช่
สุดท้ายเขาไม้ตายเขาอะไรล่ะอาจารย์เขาจะไปยกตำราสลัฟใช่ไหม
อืม
ที่มีข้อความที่คลุมเครือคลุมเครือ
คุมเครือคุมเครือ
แล้วไม่ยอมเอาของที่ชัดเจนมา
ใช่แล้วก็ไปเอาสายรายงานที่สลัฟที่อ้างกันว่าสลัฟได้ตีความซึ่งสายรายงานนั้นเป็นสายรายงานดออีฟ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ดออีฟไม่ได้มาจากสลัฟจริงๆเป็นการกุใส่ของใครก็ไม่รู้
อืมอ้าวหมดเวลาอาจารย์เดี๋ยวต้อง
นะครับอันนี้กลุ่มที่หนึ่งพี่น้องจำไว้พรุ่งนี้จะขึ้นกลุ่มที่สองต่อ
อ่ากลุ่มที่สองนะเพราะฉะนั้นอาชัยรอเนี่ยฝากไว้หน่อยนะช่วยไปตอบคำถามให้ชัดเจนด้วยว่าท่านจะนามประธรรมหรือจะรูปประธรรมหรืออะไรยังไงกันแน่นะที่เราถามคำถามตกลงเนี่ยอัลลอฮ์ได้ยินไหม ได้ยินเป็นนามประธรรมนะแต่สุดท้ายอัลลอฮ์ลงก็เป็นนามประธรรมท่านก็ยังตีความอัลลอฮ์โกรธโกรธเป็นนามประธรรมไม่ไม่เป็นรูปธรรมท่านก็ตีความว่าอัลลอฮ์โกรธไม่ได้ตกลงนี่นามประธรรมก็ไม่ใช่รูปธรรมก็ท่านก็ไม่เอาแล้วก็ตกลงไม่รู้อะไรสูตรอะไรก็ไม่รู้
อืม
เอาตามอารมณ์เนี่ยแหละของแท้เลยตามอารมณ์ใฝ่ต่ำนะครับฝากเอาไว้ ผู้ที่เป็นชาวอาชัยรอนะถ้าอาชัยรอดูอยู่นะอาชัยรอคือกลุ่มหลงผิดกลุ่มหนึ่งนะครับฝากพี่น้องให้รู้ให้ระวังเอาไว้กลุ่มนี้เนี่ยปฏิเสธลักษณะคุณลักษณะอัลลอฮ์ด้วยกับการตีความเนี่ยหลายคุณลักษณะเลยนะครับอ้าวสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้มาติดตามกันตอนต่อไปดีกว่าพูดว่าตอนต่อไปแต่พรุ่งนี้ไม่รู้วันไหนอีกตอนต่อไปมาติดตามกันว่าจะมีเนื้อหาสาระอย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้ววะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์